Kick.
จ๊ะเอ๋ Channel สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผม นี่ก็เป็นไร่มันแก้วครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เขาพระครับผม ไปดูที่ทะเลน้ำจืดกันก่อนเลยครับ เย็นนี้ครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ทะเลน้ำจืดแล้วครับ เกาะข้างหน้านั้นครับผมที่เราเห็นนี้ครับ เดิมครับเพื่อนๆที่ติดตามเจจะรู้นะครับว่า เนี่ยครับข้างหน้าตรงนี้จะเป็นที่วางกระท่อมใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็โดนท่วมไปหมดแล้วนะครับผม ที่วางกระท่อมโดนท่วมไปหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอช่วงประมาณ นี่ครับ ปีใหม่เป็นต้นไปนะครับ เราก็จะเอามาวางนะครับ ให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนนะครับ มาดูบรรยากาศยามเย็นครับผม น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของเราตอนนี้ก็น่าจะใกล้แล้วครับ ใกล้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะขยับขึ้นมานะครับ ใกล้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม นี่ก็เป็นทะเลน้ำจืดมะนาวหวานครับ บรรยากาศในยามเย็นครับน้ำก็ขึ้นมานะครับ จะแตะบันไดแล้วนะครับผมครับ แล้วก็มาใกล้จะถึงจุดบริเวณออกกำลังกายครับผม บรรยากาศในยามเย็นครับ วันนี้ไม่มีใครมาออกกำลังกายเลยนะครับผม มานั่งกินลมชมวิวนะครับ บรรยากาศในยามเย็นเกาะของเรานะครับ เริ่มจะมิดแล้วครับ อีกนิดเดียวครับจะท่วมแล้ว เป็นภาพสวยๆในยามค่ำนะครับ น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ บรรยากาศยามเย็น น้ำก็เข้ามาที่ บ่อนี้นะครับเกือบเต็มแล้วครับ นี่นะครับ เริ่มมาจากขอบบ่อนะครับ แล้วก็ท่วมถึงต้นมะขามเทศแล้วนะเพื่อนๆ ต้นที่หนึ่งครับท่วมแล้วนะครับ เหลือต้นนี้ต้นที่สองยังไม่ท่วมครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชม จ๊ะเอ๋ CHANNEL จนจบนะครับผม ก็มาชมบรรยากาศในยามเย็นครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Kick.